สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
คนไทยน้ำตารินหน้าปั๊ม นภาพรตบหน้าประยุทธ์ รอจนมันสายเกินไปแล้วค่อยแก้ นภาพร ชี้ คนไทยอยู่ในยุคน้ำตารินหน้าปั๊ม หลังรัฐบาลลดภาษีน้ำมัน สาม บาท แต่ราคาหน้าปั๊มยังขึ้นไม่หยุด งง ตัวเลขโควิดขาขึ้น แต่มาตรการรัฐบาลกลับทำเหมือนกำลังอยู่ในช่วงขาลงนางสาวนภาพร เพ็ชร์จินดา สสบัญชีรายชื่อ พรรคเสรีรวมไทย โพสต์ข้อความเฟซบุ๊ก ระบุว่าคนไทยอยู่ในยุคน้ำตารินหน้าปั๊ม หลังรัฐบาลลดภาษีน้ำมัน สาม บาท แต่ราคาหน้าปั๊มยังขึ้นไม่หยุด งง ตัวเลขโควิดขาขึ้น แต่มาตรการรัฐบาลกลับทำเหมือนกำลังอยู่ในช่วงขาลง การรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดประจำวันที่สูงขึ้นกว่า สองหมื่นแปดพัน รายที่รวมการตรวจแบบ เอ ที เค เข้าไปด้วย ซึ่งตัวเลขที่เพิ่มขึ้นมากกว่าปกติ สวนทางกับมาตรการต่างๆ ที่รัฐบาลทำราวกับว่าตัวเลขโควิดกำลังลดลง หรือกลับสู่สภาวะปกติแล้วทั้งการงดแถลงข่าวประจำวันของสบค หรือการพยายามยกเลิกการรักษาผู้ป่วยโควิดในภาวะฉุกเฉินที่รัฐบาลพูดความจริงไม่หมด จนหลายฝ่ายต้องออกมาเรียกร้องให้คงการรักษาแบบเดิมเอาไว้ก่อน รอจนกว่าสถานการณ์จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติอย่างแท้จริง เหมือนกับการแก้ปัญหาน้ำมันแพงด้วยการลดภาษีสรรพสามิตลง สาม บาทที่แทบจะไม่ได้ช่วยลดค่าใช้จ่ายประจำวันของประชาชนลงเลย เพราะลดแล้วราคาน้ำมันก็ยังแพงอยู่ดี เนื่องจากเป็นการลดภาษีที่น้อยเกินไป แถมยังตัดสินใจด้วยความล่าช้า รอจนข้าวของเครื่องใช้ขึ้นราคาไปหมดแล้ว ทุกวันนี้เวลาเติมน้ำมัน ประชาชนต้องน้ำตารินหน้าปั๊มทุกครั้ง เพราะแม้ว่ารัฐบาลจะประกาศลดภาษี แต่ราคาหน้าปั๊มกลับยังขึ้นไม่หยุด เนื่องจากราคาดีเซลมันพุ่งเกินกว่าที่ลดภาษีไปแล้ว ที่เป็นอย่างนี้เพราะพวกท่านไม่ยอมรับฟังเสียงเรียกร้องให้ลดภาษีลงลิตรละ ห้าถึงหก บาทมาตั้งแต่ต้น ใช่หรือไม่ พลเอกประยุทธ์เป็นผู้นำที่ขาดวิสัยทัศน์ ขาดการวางแผนล่วงหน้า ไม่เข้าใจปัญหาเศรษฐกิจ รอให้ทุกอย่างสายเกินไปแล้วค่อยมาแก้ในภายหลัง จึงไม่แปลกใจที่ผู้นำภาคธุรกิจหรือภาคเอกชนจะออกมาเรียกร้องให้รีบยุบสภา เพราะรู้ดีว่ายิ่งรัฐบาลนี้อยู่นาน ยิ่งเสียโอกาสในการแก้ปัญหาประเทศ ล่าสุดพลเอกประวิตรออกมาประกาศว่าจะอยู่ยาวจนล้มไปเอง จึงอยากให้ถามประชาชนก่อนดีไหม ว่าพวกเขาอยากให้รัฐบาลอยู่ต่อไปอีกหรือไม่ แค่นี้ก็อยู่ในสภาพจนเจ็บเจ๊งเกินพอแล้ว และขอให้ทุกฝ่ายติดตามการอภิปรายของฝ่ายค้านในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กุมภาพันธ์นี้ให้ดี เพราะพอฟังจบแล้วอาจจะอยากให้พลเอกประยุทธ์ออกไปเลยก็ได้ ไม่ต้องรอจนกว่ารัฐบาลจะล้มด้วยตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Post Today
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ